เคยดูซีรีส์หมอเกาหลีมาแล้วกี่เรื่อง
เกิน 20 เรื่องได้
ซีรีส์หมอเรื่องไหนชอบที่สุด
The Trauma Code เพราะว่าพี่หมอแพ็คคังยอกก็คือเก่งมากเทพมากสมเป็นหมอแพทย์ฉุกเฉินที่รักษาได้ทุกเคส ไม่ว่าคุณจะเกิดอุบัติเหตุอะไรมา พี่หมอแพ็คคังยอกคือ the best ค่ะตอนนี้ The Trauma Code
ซีรีส์หมอที่ตลกที่สุด
Good Doctor Good Doctor ตลกมาก วิญญาณหมอที่เทพที่สุดมาอยู่ในร่างของคนที่แบบว่าผ่าตัดกาก แล้วกลายเป็นหมอผ่าตัดขั้นเทพเรื่องนี้ตลกมาก
ถ้าป่วยอยากได้หมอคนไหนมารักษา
คิมซาบูเพราะเราเชื่อใจหมอคิมซาบูจากเรื่อง Doctor Romantic จ้ะคือแกเชี่ยวชาญหลายอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าป่วยทั้งทีจะเลือกถ้าเลือกหมอได้นะ
หมอคนไหนหล่อที่สุด
จริงๆ ชอบคุยจูจีฮุนกับยูยอนซอกมาก แต่ถ้าถามว่ารักใครมากกว่าก็ต้องพี่หมอยูยอนซอกนะคะ ที่เล่นเป็นหมอเด็กหมอจองวอน the best
หมอเรื่องไหนกินเก่งที่สุด
กินเก่งสุดก็ต้องหมอจากเรื่อง Hospital Playlist เพราะว่ากินปิ้งย่างเก่งมาก แล้วก็กินแบบ ซัมเกียวสัน หมูสามชั้น วันหนึ่งนอกจากรักษาผู้ป่วยแล้วก็ยังมีแบบ feel พักผ่อนไปเล่นดนตรีกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ หิวตามจะต้องตามมากิน ถึงตอนนี้มากินกับพี่ก้อนไง หมูนุ่มมาก